สวัสดีค่ะ วิดีโอสอนร้อยลูกปัดค่ะ อันนี้เป็นลูกน่าจะเป็นเพนกวินจิ๋วนะคะ น่ารักนะคะ ตัวเล็กๆ ขนาดที่เห็นนี้คือใช้เม็ดแปดมิลทำนะคะ รูปเพนกวินมีหลายแบบค่ะ แบบสีฟ้า แบบสีดำ แบบนี้ก็มีนะคะ ก็อีกแบบก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ตอนนี้ที่มีแบบอยู่ก็ประมาณ สามสี่ แบบนะคะ เพนกวิน แต่วิดีโอนี้จะมาสอนเป็นตัวนี้ก่อนนะ ตัวเล็กๆ อันนี้นะคะ เริ่มจากตัวง่ายๆก่อนนะคะ ใช้ลูกปัดแปดมิลค่ะ เอ็นเบอร์สี่สิบนะคะ เราก็ตัดเอ็นมาหนึ่งเส้น เริ่มต้นเราจะร้อยลงไปก่อนห้าเม็ดนะคะ ร้อยลงมาห้าเม็ด สวนเม็ดบนสุดลงไป ให้มันเกิดเป็นวงกลมห้า แบบนี้นะคะ คือมันจะเป็นลูกบอลกลมๆแบบนี้แค่นั้นเองนะ จริงๆแล้ว ลายไม่ยากนะคะ เราจะเริ่มจากวงกลมสีขาวห้าเม็ดตรงนี้นะ สเต็ปต่อไปเราใส่ทางซ้ายลงมาสี่เม็ดค่ะ สวนลงมา ขวาร้อยหนึ่งนะคะ อันนี้จะทำตัวสีชมพูนะ ซ้ายใส่สามเม็ดค่ะ สวนลงมา ขวาก็ร้อยหนึ่งนะคะ ต่อไปซ้ายใส่สามค่ะ ชมพู ดำ ชมพูนะคะ สวนลงมาขวาก็ร้อยหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ ซ้ายก็ใส่สามเหมือนเดิมค่ะ สวนลงมาให้เป็นวงกลมห้านะคะ ตรงนี้ขวาร้อยข้ามไปสองเม็ดนะ ขาวหนึ่งชมพูหนึ่งนะคะ มันก็จะอยู่ใน เอ็น สาม เราจะทำวงกลมห้า เราก็ใส่สองลงมา ใส่ดำชมพูนะคะ สวนลงมาค่ะ ขวาร้อยหนึ่งเม็ดค่ะ สีดำคือส่วนของตานะ ต่อไปเราจะขึ้นแถวใหม่นะคะ ซ้ายใส่สามเม็ด สวนลงมาให้เป็นวงกลมห้าอีกนะคะ ขวาร้อยสองค่ะ ตรงนี้ ซ้ายใส่สองเม็ดค่ะ สวนลงมาให้เป็นวงกลมห้า ขวาร้อยสองอีกเหมือนเดิมนะคะ ซ้ายก็ใส่สองลงมาอีกให้เป็นวงกลมห้านะคะ ขวาร้อยสอง ข้ามเม็ดสีดำหนึ่งชมพูหนึ่งนะคะ ซ้ายก็ใส่สองลงมาอีกค่ะ ขวาตรงนี้จะร้อยสามเม็ดนะคะ เราทำเป็นลูกบอลวงกลมห้าแค่นั้นเองนะคะ ตรงนี้ใส่แค่หนึ่งเม็ดนะคะ สวนลงมา ขวาร้อยวนไปเลยค่ะ ห้าเม็ดเลยนะคะ เราแค่ต้องการร้อยเชื่อมห้าเม็ดตรงนี้ให้มันติดกันแค่นั้นเองนะคะ ก็ดึงให้ตึงๆนะ นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นลูกบอลวงกลมห้า ต่อไปเราทำทางขวาก่อนนะ ใช้เส้นทางขวานะคะ ร้อยสอดเอ็นข้ามไปค่ะ คือเราจะร้อยย้ายเอ็นนะคะ แล้วก็ทางซ้ายก็ร้อยข้ามไปนะคะ ร้อยไปกี่เม็ดเราทำ ไปตามวิดีโอเลยนะคะ เส้นฝั่งซ้ายร้อยมาอีกสองนะคะ ให้เอ็นทั้งสองเส้นอยู่ในลักษณะแบบนี้ อยู่ในสองเม็ดนี้นะคะ หว่างกลางสีดำนะ แล้วเราก็สวนแค่หนึ่งเม็ดสีเหลืองลงมาค่ะ ขวาร้อยข้ามไปสองเม็ดค่ะ ชมพูหนึ่งขาวหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่สีเหลืองลงมาหนึ่งเม็ดค่ะ แล้วก็ร้อยไปตามจุดที่วิดีโอทำเครื่องหมายไว้นะคะ ก็คือเม็ดสีชมพูนะ แล้วก็ใส่ชมพูลงมาอีกหนึ่งเม็ด แล้วก็ร้อยสอดเอ็นข้ามไป เราจะข้ามไปเพื่อทำอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ชมพูลงมาหนึ่ง แล้วก็ร้อยสอดเอ็นไปอีกหนึ่ง ร้อยให้ถูกเม็ดนะคะ เราแค่เติมเม็ดไปตามจุดต่างๆ เพื่อทำส่วนแขนขาประมาณนี้ค่ะ ตรงนี้เราก็ใส่สีเหลืองหนึ่งเม็ด แล้วก็ร้อยข้ามสีขาวชมพูขึ้นไปนะคะ ได้แล้วนะคะ แบบนี้ จากนี้เราไม่ใส่เม็ดแล้วนะคะ ต่อไปเราจะร้อยเก็บเอ็นนะคะ นะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ร้อยเก็บเอ็นทั้งสองเส้นค่ะ ร้อยซิกแซกไปทางไหนก็ได้นะคะ เราแค่ต้องการร้อยเก็บเอ็นให้แน่นๆ แล้วค่อยตัดทิ้งไปแค่นั้นนะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองเส้นเลยนะ ได้แล้วค่ะ นะคะ ก็จะออกมาเป็นตัวเพนกวินจิ๋วเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ มันก็คือลายลูกบอลวงกลมห้า แล้วก็ใส่สี่เม็ดไปด้านข้างแค่นั้นเองนะคะ ลายทำไม่ยากนะ เพียงแต่เวลาเราร้อยเราแค่ใส่จำนวนเม็ดให้ครบ ใส่สีตำแหน่งสีให้ถูกต้องแค่นั้นนะคะ ลองทำดูนะคะ ทำไม่ยากค่ะ ถ้าเผื่อใครมีปัญหาอะไรอยากจะสอบถามเพิ่มเติมอะไร ทักแชทเข้ามาในเพจได้ตลอดเลยนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ